ไม่เพียงแต่คนเท่านั้นนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งในปีนี้แต่ว่าบรรดาสัตว์ป่าในพื้นที่อนุรักษ์หลายแห่งก็ได้รับผลกระทบไปด้วยแหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดอาหารไม่เพียงพอนะครับและนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ช่วงนี้เราจะเห็นสัตว์ป่าออกมาหากินในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านริมป่ามากขึ้นล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เตรียมที่จะเข้าหารือร่วมกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพื่อขออากาศยานขึ้นบินทำฝนเทียมในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั่วประเทศครับ นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเปิดเผยว่าขณะนี้พื้นที่ป่าอนุรักษ์หลายแห่งเริ่มประสบปัญหาภัยแล้งจนกระทบแหล่งอาหารรวมถึงแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็เริ่มแห้งขอดหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับเกรงว่าสัตว์ป่าขนาดใหญ่จะออกนอกพื้นที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านมากกว่าเดิมเบื้องต้นก็ได้เตรียมประสานกรมฝนหลวงและการบินเกษตรขึ้นบินทำฝนเทียมในพื้นที่อนุรักษ์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นซึ่งก็จะต้องดูจากปัจจัยต่างๆนะครับเช่นสภาพอากาศและจำนวนสัตว์ป่าคาดว่าจะเริ่มนำร่องในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะช้างป่าที่เป็นสัตว์ใช้น้ำจำนวนมากในการดำรงชีวิตส่วนในพื้นที่อื่นๆนะครับขณะนี้ก็ได้สั่งการให้ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ทั้ง 21 แห่งไปสำรวจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป สำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวก็ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสร้างแหล่งน้ำและสร้างแหล่งอาหารในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ป่าที่ประสบปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำอย่างหนักที่มีอยู่ประมาณ 30 แห่งนะครับเช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาจังหวัดลพบุรีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโพธิจังหวัดสระบุรีสถานีเพาะเลี้ยงป่ากระบกคู่จังหวัดชลบุรีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองจังหวัดลำปางเป็นต้นครับ